ผลของ 18% เนี่ยมันอาจจะมาจากที่ทางคุณทรัมป์ที่สหรัฐนั้นเขาให้อัตราที่จูงใจเป็นอัตราภาษีที่พิเศษ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาไป พยายามที่จะไกล่เกลี่ยให้เกิดการหยุดยิงระหว่างเรากับกัมพูชานะคะ เป็น ceasefire dividend เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะดีลเรื่องภาษีควบคู่กับเรื่องความมั่นคง
คุณทรัมป์ก็อาจจะเคลมได้ว่านี่คือความที่เขามีวาจาสิทธิ์ใช่ไหมฮะมีสามารถที่จะเป็นเรื่องของการที่เจรจาให้สงบศึกในเบื้องต้นแล้วหันมาพูดคุยกันหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาก็อาจจะยกประโยชน์ตรงนี้ให้นะครับผมฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้นะ 18% 19% เนี่ยก็มีความเป็นไปได้แล้วก็ที่ผ่านมาก็เข้าใจว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีดีลสามารถที่จะไปยุติพวกเรื่องของความรุนแรงในประเทศในแอฟริกานะครับผมด้วยแล้วบ้างนะครับผมซึ่งถ้ากรณีของเราได้ด้วยนี่ก็ถือว่าก็เขาก็อาจจะเป็นเคสที่เขาเอาไปโชว์ในที่อื่นๆได้ส่วนเรื่องภาษีก็เราก็อาจจะ 18 ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปก็ต้องเรียนในภาพนี้แต่ก็ ต้อง อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็ยังต้องระมัดระวังนะครับผมว่าจะมีความ มีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นอย่างที่เราว่าก็ได้
18% น่าจะมาจากไหนในเชิงเหตุผลคะ
สิ่งที่เราคาดการณ์นี่คือตั้งเป็นสมมติฐานหลักคือ 15-20 นะครับผมซึ่ง 15 เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไว้ตั้งแต่วันที่คุณทรัมป์ถือไอ้ตัว Future Board ประกาศแล้วพอตัวเลขจริงที่เริ่มประกาศออกมามันก็จะเห็นภาพว่าสิ่งที่คุณทรัมป์เอาจริงก็คืออยู่ใน range เนี่ยในระดับ 15-20% ในกรณีของทางฝั่งของ ประเทศทั้งกำลังพัฒนาและพัฒนาแล้วฉะนั้น range ในระดับนี้มันน่าจะเป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ยิ่งมามีเรื่องของตัวการ ข้อตกลงการหยุดยิงด้วยนะครับผม
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ห้วงเวลาสุดท้ายก่อนที่จะ ถึงเส้นตาย ในคืนนี้นะคะดร.คะตอนนี้มีกระแสข่าวออกมามากว่าผลสรุปของภาษีเราเนี่ยน่าจะจบที่
ครับ
18% หรืออีกตัวเลขหนึ่งก็คือ 19% นะคะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะในมุมของดร.
ก็ผมมองว่าก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับผมเพราะว่าถ้าเราดูทั้งจากภาพใหญ่ก็คือตัวเรื่องของดีลที่ทางฝั่งของอเมริกาเขาปิดกับที่ต่างๆแล้วยกเว้น อินเดียที่ขึ้นเป็น 25 ใช่ไหมครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นเด็กดีของคุณทรัมป์อย่างที่เขาต้องการกันนะครับผมนะแต่ว่าที่อื่นๆเนี่ยค่อนข้างโอเคถ้าเป็นประเทศพัฒนาแล้วเราก็จะเห็นว่าจะอยู่แถวๆที่ 15% นะฮะมี 10% ก็คือของอังกฤษ นะครับผมแต่ว่าที่อื่นๆก็อยู่แถวๆที่ 15% ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีการที่ว่าจะต้องมีการลงทุนในฝั่งของอเมริกาใช่ไหมฮะอันนี้เป็นภาพนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าทางยุโรปก็ตามนะครับในขณะที่ประเทศในเอเชียเนี่ยก็ ก็อย่างที่เรามองกันว่าเขาก็ยกเวียดนามมาเป็นตัวอย่างที่ 20% ใช่ไหมครับแต่ว่ามีตัว reciprocal ที่4โทษครับมีตัว transshipment นะที่ต้องส่งถ้าส่งไปทางฝั่งของมีสวมสิทธิ์จากจีนเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็น 40% นะครับผมนะแต่ถ้าดูที่อื่นอย่างอินโดก็ 19% ทางฝั่งของ ฟิลิปปินส์ก็ 19 นะครับผมนะก็นี่ภาพใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับผมฉะนั้น ก็มีความเป็นไปได้อันที่1อันที่2ก็คือเรื่องของที่อาจจะ ที่เรียกกันใช่ไหม ceasefire เรียกว่า dividend หรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็คือภาพในแง่ของการที่เราเชื่อทางฝั่งของคุณทรัมป์ที่มีการขู่ในช่วงตอนที่ยิงกับทาง มีการรบพุ่งกันกับทางฝั่งของ กัมพูชานะครับผมแล้วก็ คุณทรัมป์ก็เรียกว่าโทรคุยกับทั้งฝั่งของกัมพูชาแล้วก็คุยทั้งฝั่งของรักษาการนายกของเรานะฮะแล้วก็มีการให้หยุดยิงนะครับเพราะว่าไม่หยุดยิงจะไม่เจรจานะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเราก็ไปคุยกับทางฝั่งของ ประธานอาเซียนที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการหยุดยิงในภาพใหญ่ถึงแม้ภาพเล็กก็ยังจะมีการยิงมีการรบพุ่งกันประปรายนะครับผมแต่ว่าภาพใหญ่ก็หยุดกันระดับหนึ่งก็คุณทรัมป์ก็อาจจะเคลมได้ว่านี่คือความที่เขามีวาจาจิตใช่ไหมฮะมีสามารถที่จะเป็นเรื่องของการที่ เจรจาให้สงบศึกในเบื้องต้นแล้วหันมาพูดคุยกันหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาก็อาจจะยกประโยชน์ตรงนี้ให้นะครับผมฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้นะ 18% 19% เนี่ยก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าเราก็ไม่ปฏิเสธนะครับหรือว่าก็ ยังมีการทำสมมติฐานเช่นเคยนะครับว่ามองว่าถ้ามันสูงกว่านั้นเป็นยังไงแต่ว่าสมมติฐานหลักที่เรามองเนี่ยอย่างสไลด์ที่ 11 ถ้าที่ได้ส่งไปให้นะครับผมจะเห็นภาพว่าในตารางขวามือเนี่ยคือกรณีฐานที่เรามองนี่คืออยู่ที่ 15-20% นะซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นประกอบกับในเรื่องของการที่ ตัวเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาทั้งเศรษฐกิจโลกก็มีทิศทางที่เรียกว่าไม่ได้แย่มากนักเพราะว่า ตัวภาษีเนี่ยประกาศมาเร็วแรงแต่ว่าเอาเข้าจริงคือไม่ได้รีบทำนะครับผมก็กลายเป็นว่าเหมือนกับที่เราเคยมองกันตั้งแต่สมัยตอนแรกๆว่าเริ่มทำก็อาจจะเป็นครึ่งปีหลังเป็นอย่างเร็วนะครับผมแล้วก็เริ่มเห็นอย่างนี้นะครับแล้วก็พวกภาคธุรกิจก็มีการบริหารจัดการมีการ front load นะ เรียกว่าสั่งซื้อสินค้ามาตุนไว้หน่อยระดับหนึ่งแล้วก็มีการหันหาทางเรื่องของ supply chain ต่างๆฉะนั้นพอเป็นภาพนี้เนี่ยโลกก็มีมุมมองที่แนวโน้มที่ดีขึ้นเมื่อคืนก่อน IMF ก็มีการปรับประมาณการโลกขึ้นใช่ไหมครับผมนะจากเรียกว่า 2.8 มาเป็น 3 นะครับผมนะแล้วก็เรียกว่าปรับดีขึ้นทั่วทั้งทุกเศรษฐกิจโดยเฉพาะจีนที่ปรับขึ้น ของเราก็เลยมีการปรับขึ้นเช่นกันนะครับผมก็คือด้วย2ปัจจัยใหญ่ๆและกัน 2-3 ปัจจัยปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของ โอกาสในการที่ได้อัตราดอกเบี้ยโทษครับอัตราภาษี ที่ต่ำก็คือ 15-20% เนี่ยต่ำกว่า ก็คือไม่ได้สูงถึง 36% อย่างที่เขาขู่ไว้ตอนแรกอันที่2ก็คือภาพในเรื่องของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยที่ดีกว่าคาดนะครับผมนะก็ อันนี้อันที่2นะครับผมก็คือล้อไปกับทางฝั่งของ IMF ด้วยนะฮะแล้วก็อันที่3ก็คือเรื่องของความเสี่ยงทางการเมืองแล้วก็ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ดูจำกัดลงนะครับก็ขออนุญาตขยายความเบื้องต้นเล็กน้อยก่อนแล้วกันก็คืออย่างการเมืองในตอนแรกก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะใช่ไหมหลังจากที่ประเด็นเรื่องของวิกฤตคลิปเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีกับทางฝั่งของคุณฮุนเซนเนี่ยที่ทำให้เป็นคดีความอะไรต่างๆขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ หลังจากภาพที่ดูในตอนนี้เนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นว่า ถ้าเผื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขนาดใหญ่ก็คือการจะยุบสภาหรืออะไรต่างๆซึ่งอาจจะมาก่อนหรือหลังหรือช่วงใกล้ๆกับการที่ตัดสินคดีความของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเรามองว่ามีความเป็นไปได้มากนะครับผมที่ตัวคดีความนั้นนะฮะ จะมีการตัดสินหลังจากตัวการผ่านงบประมาณซึ่งตัวนี้มันก็จะละดึงในเรื่องของความเสี่ยงด้านการเมืองออกไประดับหนึ่งเพราะว่าถ้ามีการยุบสภาก่อน งบประมาณของปี69ออกนะครับผมก็ซึ่งก็คือช่วง30กันยาเนี่ยถ้ามีการ เรื่องของการมีปัญหาตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลอาจจะจำเป็นต้องยุบสภาก่อนหน้านั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของกระบวนการงบประมาณมากใช่ไหมฉะนั้นพอมาตอนนี้ภาพมันค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะครับว่าเรื่องของ คดีความเนี่ยจะมีการตัดสินหลังจากตัว งบประมาณผ่านนะฮะและซึ่งรวมไปถึงเรื่องของ ตัวภาษีของคุณทรัมป์ด้วยซึ่งก็เราก็จะลุ้นอยู่ใน24ชั่วโมงนี้แล้วใช่ไหมฮะซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยก็เรียกว่าสถานการณ์ก็น่าจะโอเคขึ้นในระดับหนึ่งมีความเป็นไปได้ว่าปีหน้าอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นในเชิงของการเมืองฉะนั้นพอเป็นภาพนี้เนี่ยก็เรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองมันก็ลดลงระดับหนึ่งอีกการหนึ่งก็คือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ก็คือสงครามตัวไทยกัมพูชานะครับผมซึ่ง ถ้าลงคุยกันลึกก็ สามารถคุยกันได้แต่ถ้าให้สรุปเร็วๆก็คือว่าเราก็มองว่าถึงแม้ จะมีการรบประปรายแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยก็เห็นการหยุดยิงนะครับแล้วก็หันมาเจรจากันในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยซึ่งมันก็เป็นหนทางของการที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของการสงบศึกนะครับผมนะซึ่งแน่นอนมันจะไม่ชัดเจนหรอกเราดูภาพจาก ความขัดแย้งที่ผ่านมาก็ได้นะอิสราเอลฮามาสเอย ตัวรัสเซียยูเครนเอยรัสเซียยูเครนนี่ยังไม่ได้คุยกันเลยเห็นภาพใช่ไหมฮะในขณะที่ในฝั่งของอิสราเอลฮามาสเนี่ยก็หลังจากที่ปราบเป็นจนยุติแล้วในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ถือว่า มันก็สามารถที่จะเรียกว่าภาพสงบลงในระดับหนึ่งนะครับผมฉะนั้นการคุยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น ในทางการทูตและเราก็เริ่มคุยกันแล้วฉะนั้นเราก็เลยมองว่าสถานการณ์อาจจะไม่ได้ คือให้โอกาส 60% ละกันที่เรื่องของความรุนแรงจะลดลงนะครับผมในระยะต่อไปซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยเราก็มองว่า GDP ไทยก็เราก็ปรับอัปเกรดขึ้นจาก 1.4 เป็น 1.8 นะครับผมนะแล้วก็ ด้วยภาพเช่นนี้ก็จะทำให้ตัวเรื่องของเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยก็พอไปได้บ้างไม่ถึงกับแย่มากนะแต่ว่าวันว่ามีการประกาศภาษีมาแน่นอนเศรษฐกิจก็จะค่อยๆก็จะแย่ลงนะครับผมแต่ว่าก็เป็นการอัปเกรดขึ้นในช่วงนี้ซึ่งก็อาจจะเป็นภาพเดียวกับ IMF ภาพเดียวกับสสคในช่วงที่ผ่านมาด้วยครับผมครับ
ตัวเลข 18% ที่ดร.มองว่าก็มีความเป็นไปได้นะคะ 18% น่าจะมาจากไหนในเชิงเหตุผลคะครึ่งหนึ่งของ 36 หรือว่า discount หรือว่าส่วนลดจากที่เก็บเวียดนามเก็บอินโดนีเซีย
คือ 18% คือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าสถานการณ์สิ่งที่เราคาดการณ์นี่คือตั้งเป็นสมมติฐานหลักคือ 15-20 นะครับผมซึ่ง 15 เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไว้ตั้งแต่วันที่ 2 เมษาเลยนะฮะวันที่คุณทรัมป์ถือไอ้ตัว Future Board ประกาศแล้วเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรามองภาพว่า 36% เนี่ยอยู่กันไม่รอดหรอกนะครับผมมันการเจรจามันก็ต้องลดทอนกันลงไปนะฮะแต่ว่าก็ยอมรับว่าเราก็เขวไปเหมือนกันหลังจากที่แบบโอ้ยมีทั้งปัจจัยเข้ามาถ้าจำกันได้ใช่ไหมมีทั้งการที่สู้กันระหว่าง อเมริกากับจีนในแง่ของการขึ้นจนเป็น100กว่านะครับผมแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของตัวศาลที่มาขัดในเรื่องของตัวภาษีต่างๆนะครับผมแล้วก็พอวันที่ 7 เดือน 7 เมื่อเดือนที่ผ่านมาก็มีการที่คุณทรัมป์ก็เรสตัวเรื่องของภาษีขึ้นมาอีกนะครับผมก็ทำให้เราค่อนข้างสับสน เหมือนกันในการคาดการณ์แต่ว่าในภาพหลักเนี่ยพอตัวเลขจริงที่เริ่มประกาศออกมามันก็จะเห็นภาพว่า สิ่งที่คุณทรัมป์เอาจริงก็คืออยู่ใน range เนี่ยในระดับ 15-20% ในกรณีของทางฝั่งของ ประเทศทั้งกำลังพัฒนาและพัฒนาแล้วเพราะพัฒนาแล้วเนี่ยได้ 15 นะครับผมเพราะว่ามีเงินมา support ให้เขาว่าจะไปลงทุนในบ้านเขาในอเมริกาใช่ไหมฮะแล้วก็จะนำเข้าโน่นนี่อะไรเงี้ยส่วนประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยไม่มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นที่จะไปลงทุนขนาดใหญ่สัญญาขนาดใหญ่แต่ก็ไปลงทุนเหมือนกันนะบ้านเราอย่างปตท.ก็มีการสัญญาว่าจะไปก็คือมีแผนที่จะไปลงทุนในตัวเรื่องของ阿拉สก้าแหละในการขุดเจาะน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันก็ฉะนั้น range ในระดับนี้มันน่าจะเป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ยิ่งมามีเรื่องของตัวการ ข้อตกลงการหยุดยิงด้วยนะครับผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ต้องเรียนว่านี่ มาพูดให้คุณเหมือนกับที่แซวกันก่อนเข้ารายการนะ มาพูดให้ก่อนตัว ภาษีจริงจะออกมานะก็เหมือนกับผู้กล้าที่ออกมาก่อนนะครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะเหยียบกับระเบิดได้นะครับแต่ว่าก็หวังว่านะฮะ <laughs> หวังว่าจะไม่ก็คงหวังว่าจะเป็นจริงเราก็คาดการณ์จากในเรื่องของตัวความน่าจะเป็นต่างๆนะครับผมดูสถานการณ์แวดล้อมแล้วก็คิดว่า 15-20 เป็นไปได้ซึ่งถ้าในมุมที่ผมมองผมก็มองว่าตลาดก็น่าจะมองในภาพนี้เหมือนกันนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมตัวเรื่องของ ตลาดถึงดีขึ้นตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมาครับผมครับ
ค่ะ ทีนี้มีอีกหนึ่งแนวคิดที่ดร.ก็พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ บอกว่าผลของ 18% เนี่ยมันอาจจะมาจากที่ทางคุณทรัมป์ที่สหรัฐนั้นเขาให้อัตราที่จูงใจเป็นอัตราภาษีที่พิเศษ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาไป พยายามที่จะไกล่เกลี่ยให้เกิดการหยุดยิงระหว่างเรากับกัมพูชานะคะ เอาเรื่องของความมั่นคงมาโยงกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ เป็น ceasefire dividend เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ ดีลเรื่องภาษีควบคู่กับเรื่องความมั่นคง
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณทรัมป์เขาชอบมากนะครับผมเพราะว่าเขาก็คือเอาจริงๆถ้ามองในมุมเขาก็มันก็คือเขาก็สามารถต่อรองจากการที่เขาไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะคือต่อรองจากเขาไม่มีอะไรเขาก็จนเขาก็สร้างสิ่งที่มีอะไรก็คือการที่ว่าฉันจะเก็บภาษีคุณนะแล้วถ้าเผื่อคุณยอมที่จะคุยกันเนี่ยก็ ฉันก็จะเก็บภาษีคุณน้อยลงฉันก็ได้เงินนะแล้วก็ฉันก็สามารถเคลมได้ด้วยว่าฉันเป็นผู้ พิทักษ์สันติภาพอะไรเงี้ยเป็น peacemaker อะไรต่างๆเพื่อหวัง Nobel Prize หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็ที่ผ่านมาก็เท่าที่ดูอย่างที่เราคุยกันนะทางฝั่งของตัว อะไรรัสเซียยูเครนนะก็เคลมอยากที่จะให้จบมาถึงนั่งปั๊บอะไรนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีปั๊บจะให้จบในเดือนนึงก็ทำไม่ได้ใช่ไหมก็คือพอเล่นกับทางฝั่งรัสเซียไม่ได้ก็มาหันมาเล่นกับประเทศเล็กๆก็เข้าใจว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีดีลสามารถที่จะไปยุติพวกเรื่องของความรุนแรงในประเทศในแอฟริกานะครับผมด้วยแล้วบ้างนะครับผมซึ่งถ้ากรณีของเราได้ด้วยนี่ก็ถือว่าก็เขาก็อาจจะเป็นเคสที่เขาเอาไปโชว์ในที่อื่นๆได้นะครับผมก็เป็นภาพอย่างนั้นซึ่ง ก็มองในแง่หนึ่งมันก็ ดีตรงที่ว่ามันก็ทำให้คนไม่บาดเจ็บล้มตายมากขึ้นนะครับผมแต่แน่นอนเรื่องของความ ขุ่นข้องหมองใจหรือว่าความที่ยังขัดแย้งกันระหว่างทั้งสองฝ่ายก็คือเรากับทางกัมพูชาก็ยังมีอยู่นะครับผมเหมือนคนทะเลาะกันอยู่แล้วจับห้ามเลยทันทีเนี่ยมันก็อารมณ์มันก็ยังพลุ่งพล่านอยู่มันก็ไอ้เรื่องของการรบปราบปรายมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าการจบมันก็ต้องจบด้วยการเจรจาซึ่งพอเป็นภาพเช่นนี้มันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งในภาพนั้นนะครับผมนะและส่วนเรื่องภาษีก็เราก็อาจจะ18ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปก็ต้องเรียนในภาพนี้แต่ก็ ต้อง อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็ยังต้องระมัดระวังนะครับผมว่าจะมีความ มีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นอย่างที่เราว่าก็ได้คือถ้ามาในเรื่องกัมพูชาผมขออนุญาต ลงลึกนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมก็ตอนที่มีความขัดแย้งเนี่ยเราก็ไปลงศึกษาในรายละเอียดแล้วก็ทำเป็น scenario เหมือนกันก็มีความศึกษาความเป็นไปได้จริงๆก็ค่อนข้างกังวลยอมรับว่าตอนที่เกิดเรื่องครั้งแรกแล้วมัน escalate ขึ้นมาเร็วมากเนี่ยเราค่อนข้างกังวลมากเหมือนกันเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับผมนะถึงแม้มันจะไม่มากนักก็แต่มีความเสี่ยงว่ามันจะลุกลามบานปลายได้นะครับผมเพราะว่ามันก็มาจากทางเขตชายแดนนะแล้วมันก็ลามไปตอนวันเสาร์นะครับผมถ้าจำกันได้ก็คือมันก็อยู่ๆมันก็ลามไปทางตราดไปทางฝั่งของด้านชายทะเลนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างกังวลว่า ถ้ามันลามไปอย่างนี้แล้วมันไปรวดเร็วขึ้นมาแล้วมันก็มีการยิงกันแล้วก็ข้ามมาในฝั่งของไทยเนี่ยเยอะในหลายหลายจังหวัดชายแดนนะครับผมแล้วก็เริ่มลึกเข้ามาด้วยนะฮะก็เราก็ทำ scenario ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าสถานการณ์มันจะลุกลามนะครับผมเราแบ่งเป็นประมาณ5 scenario ด้วยกันนะครับผมถ้าขออนุญาตฉายไปที่สไลด์ที่24นะครับผมนะก็จะเห็นภาพนะครับว่าตัวเรื่องของสถานการณ์นี่เป็น5 scenario แรกก็คือการหยุดยิงนะครับผมเดิมทีก่อนที่จะมีการหยุดยิงการ บีบ ให้มีการเจรจาของคุณทรัมป์เนี่ยเราให้โอกาสที่จะมีการหยุดยิงนี้น้อยลงด้วยซ้ำสักประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์40 45% พอหลังจากมีข้อเสนอของคุณทรัมป์แล้วก็มีการไปพูดคุยกันที่กัวลาลัมเปอร์แล้วเนี่ยเราก็เพิ่ม ความน่าจะเป็นนี้เป็นประมาณ 60% นะครับผมนะก็คือสามารถที่จะหยุดยิงได้ซึ่งเราเห็นภาพแล้วแหละว่าถ้ามาเทียบกับทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยดูเหมือนจริงๆผลถ้าคิดในแง่ของเศรษฐกิจในแง่ของ ภาพความ เรื่องของศักยภาพทางการทหารเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้สักอย่าง คือเศรษฐกิจเขามีแนวโน้มแย่กว่าเราค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับผมแล้ว ก็ศักยภาพก็อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าแต่ว่าก็คือทางฝั่งของกัมพูชาเขาก็ทำสงครามนี้ขึ้นส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่จะทำให้เรื่องของคะแนนนิยมแล้วก็อย่างที่พวกเราคงพอทราบกันในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าพอหยุดตรงนี้ทั้งสองฝ่ายก็จะหันไปดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจได้มากขึ้นนะครับผมก็เราให้ 60% แต่อีก 25% คือความขัดแย้งมันจะลากไประยะยาวมากขึ้นนะครับผมก็ถ้ามันลากยาวไป 6-12 เดือนนะครับผมก็คงกระทบค่อนข้างมากเพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าตามที่ทางฝั่งของกระทรวงการคลังคาดเนี่ยเข้าใจว่าประมาณ 2.5 หมื่นล้านนะครับผมซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกับที่เราคาดการไว้ก่อนเลยเราคาดว่าประมาณ 0.1% GDP นะครับผมถ้าประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมนะก็แต่ว่าถ้าเผื่อมันลากยาวไปคราวนี้เนี่ยมันโอ้ ความสูญเสียนี่เป็นระดับแสนล้านนะฮะ 1.5 ถึง 3 แสนล้านแล้วล่ะเพราะว่ามันจะเริ่มยืดเยื้อมากขึ้นเรื่องของการค้าชายแดนเรื่องของการขนส่งของต่างๆนี่ก็ค่อนข้างลำบากก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปพูดคุยได้ฟังทางฝั่งของ ผู้บริหารบริษัทขนาดใหญ่ที่มีการส่งสินค้าไปทางเป็นส่งสินค้าชายแดนนะครับผมที่เดิมทีก็ต้องผ่านตาม เรื่องของด่านต่างๆอะไรเนี่ยตอนนี้พอด่านปิดเนี่ยจริงๆคนกัมพูชาเขาก็ต้องการของเรายังมีอยู่นะครับผมก็มีการเรียกว่าส่งไปบ้างแต่เป็นการส่งทางเรือนะครับผมก็อาจจะไม่มากนักนะและของก็ลดลงค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ยังมีการส่งบ้างเพราะว่าเขาก็ต้องการนะครับผมในฝั่งของด้านนั้นนะครับก็อันนี้ก็จะเรียนว่าอันนี้ก็จะเป็นประมาณ 25% คราวนี้กรณีที่3นะครับผม3 4 5นี่อาจจะเป็นกรณีที่ร้ายแรงในระดับหนึ่งเป็นสไลด์ต่อไปนะครับสไลด์ที่25เนี่ยก็จะเห็นภาพว่าตัวเรื่องของ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไปเนี่ยถ้ามันไม่หยุดมันจะมีสิทธิ์ที่จะลามเป็นวงกว้างได้เหมือนกันนะวงกว้างนี่หมายถึงคือแทนที่จะอยู่การรบจะอยู่แค่ชายแดนหรือว่าจังหวัดชายแดนผ่านการยิงขีปนาวุธเข้ามาใช่ไหมฮะคราวนี้อาจจะเริ่มเข้ามาในเมืองมากขึ้น มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของอย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือเรื่องของการต่อสู้ในทาง แถบฝั่งชายทะเลอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มขยายตัวทางฝั่งตราดทางฝั่งอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มขยายตัวในด้านนั้นนะครับผมแล้วก็ อันนี้เราให้ประมาณ 10% ซึ่งถ้าเผื่อมันเข้ามาเนี่ยเข้าถึงในเรื่องของชั้นในมากขึ้นนะครับผมก็จะยิ่งมีความเสี่ยงรวมไปถึงถ้ามาถึงในฝั่งของกรุงเทพมหานครเลยนะครับผมอาจจะไม่ถึงกับการบุกของทหารเข้ามาหรอกแต่ว่าการก่อวินาศกรรมอะไรต่างๆนี่มันก็ทำให้ความเสี่ยงตรงนี้มีมากขึ้นเศรษฐกิจก็จะมีปัญหามากขึ้นนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ